รีวิว อัน จักเป็นหยังไงที่แม่นเก้าอี้พับอยู่เด้อ จักผู้ใดส่งมาให้เด้อครับ หาคนส่งบ่ทันได้พ้อเด้อครับ คือจั่งบ่ได้สั่งนะครับ สั่งแต่ถุงเท้า เป็นผู้ใดก็ส่งมาให้ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ที่สั่งมาให้นะครับ จักแม่นเจ้าของสั่งหรือว่า FC สั่งมาให้วันเกิดบ่จัก ผมก็จำบ่ได้
คนรูปหล่อก็แนวนี้ล่ะ
ธรรมดาแหละเนาะครับเนาะ บ่มีมื้อส่วงครับ ก็เลยจำบ่ได้ว่าผู้ใดสั่งมาให้ เบิ่งเลยครับ สิรีวิวเก้าอี้ โอ้
ผู้บ่าวหำหวาน
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับคนที่ส่งมาให้นะครับ จักเป็นผู้ใดก็เฉลยมาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิเอาไปลงในช่อง YouTube ครับ ผมบ่จักเลยนะครับ จักผู้ใดสั่งมาเด้อครับ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับแคมปิ้ง
เขาคือจักที่อยู่พี่
มันมีคนขอที่อยู่พี่ไปอยู่ โอ้ แบบดีนะครับ แม่เราอยู่ราชบุรี
มีเป๋านำบ่ครับนี่
กระเป๋านะครับ
เอาไว้ใส่หยังครับนี่กระเป๋านี่
ตัวนี้เราจะใส่กระป๋องเบียร์นะครับ <laughs> มากินเบียร์ แต่ว่าผมก็คือสิบ่ได้ใส่เบียร์เลยนะครับ คือสิใส่แนวอื่นนะครับ
ถ้าเป็นจาโบใส่หยังครับ ถ้าเป็นจาโบ
ก็สิใส่นั่นแหละครับ แนวกินเพิ่น <laughs> นะครับ มีข้างเดียวนะครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะครับ
สำหรับ พกพาสะดวกง่ายครับ
คือสิดีแฮง คือสิหลายบาทอยู่เด้อ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ผู้ใดเป็นคนซื้อให้ก็ตอบคอมเมนต์มาตอนโพสต์ลงนะครับเด้อ
เอาส่งจูบไปแล้วเลย จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้อง FC ที่ซื้อมาให้ครับ
เออ สำหรับเขาท่าเด้อ มักอยู่บ่พี่
จะมักแล้วครับ FC ซื้อให้ครับ คันแม่นเงินเจ้าของคือสิบ่ได้ซื้อนะครับ คือ
บ่ครับ บ่มักก็เอาให้ผู้ไทยดีกว่า
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ